แดดไม่มีเลยค่ะ เนี่ยล้างมุ้งลวดกรงกับกรงแมวอ่ะกรงที่สองเมื่อวานแม่อ้อมล้างกรงกรงใหญ่ไปละ วันนี้แม่อ้อมล้างกรงที่สองนะคะ คือกรงของเมฆหมอกรุ้งแล้วก็ เนี่ยล้างไว้เนี่ยค่ะ แดดไม่มีเลยอ่ะเนี่ยแล้วซักผ้าของกระต่ายไว้จะต้องตากเนี่ย ไม่มีแดดเลยค่ะ ยังเสียวๆอยู่เลยเนี่ย และที่ตักเออเนี่ยแม่อ้อมจะต้องล้างทุกวันนะคะแต่วันนี้ยังไม่แน่ใจไม่กล้าล้างเลย เออ แดดไม่มีเลย แต่ก็ต้องล้างเพราะว่าถอดมาแล้วไงคะตั้งใจไว้แล้วว่าเออจะล้างสองกรงแล้วก็เดี๋ยวจะทยอยอีกสองอีกสามกรง อ่ะสองกรงสิเพราะว่ากรงเจ้าฝันเพิ่งมาไม่ต้องล้างก็คือล้างกรงของอ่าทองม้วนกับล้างของน้ำตาลไก่เอียค่ะวันนี้ต้องล้างแล้วก็เนี่ยมีของพี่ฝนแจมมาอันหนึ่งเพราะว่าฝั่งที่ถูกพัดลมเนี่ยมันจะสกปรก ค่ะมันจะดำเพราะว่าพัดลมมันจ่อใช่ไหมคะมันก็จะแบบทำให้ดำเอาของพี่ฝนมาล้างข้างหนึ่งอีกแต่อีกส่วนหนึ่งยังไม่ได้ถอดเพราะว่าคือมันละเกะละกะไปหมดก็เลยเอาทีละกรงค่ะ ต้องไปทำความสะอาดอย่างอื่นต่ออีกวันวันนึงเนี่ยค่ะทำอยู่อย่างเงี้ยแหละ นี่เวลามันหลับ มันหลับค่ะถ้ามันหลับบ้านจะสงบ แต่ถ้ามันตื่นนี่หาความสงบไม่ได้เลย <laughs> ไอ้ขนมถ้วย <laughs> คนอื่นจะไม่เท่าไหร่ค่ะ <laughs> ลูกชายนอนหนุนหมอนค่ะ ลูกชายนอนหนุนหมอนเหรอลูกเหรอลูกชาย ไอ้ลูกชายแม่หนุนหมอนเหรอลูกเหรอ ตายลูกชายน่ารักเนาะ ลูกชายหนุนหมอน ลูกชายอ้วนแม่เอ้ยลูกชายอ้วนแม่น่ารักที่สุดเลย ครึ้มมากค่ะอากาศมันครึ้ม ครึ้มมาก ก็นอนกันหมด พี่เมฆ อากาศมันครึ้มแบบ จะตากของก็ไม่ได้เลยนี่ไม่เอาเราเก็บมุ้งลวดเข้ามาในบ้านหมดเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ ต้องเก็บเข้ามาหมดเลยอ่ะ ตากเอาไว้ข้างนอกเมื่อเช้า <laughs> ผ้าผ่อนต้องตากเก็บเข้ามาหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปล้างกรงกระต่ายแล้วเนี่ย เธอ ยกแข้งยกขาทำไมเนี่ยเธอฮะ เธอมานอนยกแข้งยกขาทำไม ฮะ เออแม่อ้อมก็ไม่เห็นไอ้ม้าเต๋อสองวันแล้วนะ เมื่อวานไอ้ขอดก็มาร้องขอกินตามมาถึงบ้านเลย คือหลายครั้งแล้วที่มันมาขอกินนะคะพอเรากวักมือเรียกมันก็มา แล้วก็เมื่อเมื่อวานก่อนแม่อ้อมก็วางอาหารไว้ให้เผื่อว่าไอ้ม้าเต๋อมันจะกินมันก็ไม่กินเราก็ทิ้งของเสียดายวางไว้เดี๋ยวมดมันขึ้นด้วย ค่ะนั่นน่ะ แล้วก็ไม่เห็นมาสองวันแล้วนะภาวนานะว่าให้จับมันไปทำหมันนะแม่อ้อมภาวนาอย่างนั้นนะให้จับมันไปทำหมัน ตาลนอนอยู่ข้างล่าง กระปกกระเปรี้ยกระปกกระเปรี้ยเลย เออจริงๆนะคือว่าเขายังเดินได้อยู่ทีนี้เนี่ยมันมีปัญหาว่าโอเคถ้าเกิดว่าหลบฝนเนี่ยถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อถึงขั้นแบบว่าติดที่นอนแล้วเนี่ยโอเคมันไม่มีปัญหาไงคะทีนี้เนี่ยเขาเนี่ยยังมีความรู้สึกที่อยากกระเสือกกระสนที่จะลุกขึ้นจะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาฉี่เวลาอึเนี่ย มันจะทำความสะอาดลำบากถ้าเกิดว่าเขาแบบนอนฉี่นอนอึโอเคเราก็จะมีเอาผ้าปูซับวางไว้แล้วก็จะฉี่จะอึมันก็จะไม่เลอะเทอะใช่ไหมแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นไงคะเขาจะแบบยังมีแรงที่จะกระเสือกกระสนที่จะดิ้นรนเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่อ้อมก็พยายามที่แบบจะดึงจะลากออกมาให้หัดเดินหัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เนื่องจากพื้นเนี่ยมันลื่นนะคะแล้วก็พื้นในนี้ก็ลื่น หลบฝนก็จะแบบ คือเดินล้มแผะล้มแผะอย่างเงี้ยต้องคอยประคองเงี้ยเพราะบางทีแม่อ้อมดึงตรงจับพยุงเงี้ยบางทีดึงตรงหนังจิกหนังอะไรก็ร้อง <laughs> ร้องอิงอิงตาหายแล้วเออ นะก็ดูไว้ขนนะไม่มีแผลนะเพราะน้ำไม่ค่อยอาบไงแม่อ้อมไม่ค่อยอาบน้ำให้ ห่างๆไงจะอาบให้ว่าพรุ่งนี้ดูดูดูก่อนว่าจะจะตกไหมพอเราอาบแป๊บเดียวอ่ะก็ฉี่เลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้อาบใช้ล้างเอาแล้วตอนนี้ต้องเอาผ้าชุบเช็ดแต่ว่าเผลอก็ไม่ได้นะคะเผลอก็ชอบลงไปเนี่ยนอนไปเนี่ยจะไปแช่น้ำมั่งแช่ฉี่มั่งอย่างเงี้ยเผลอก็ไม่ได้ ก็ต้องคอยดูเหมือนกัน อืม เมื่อเช้าแจกอาหารเปียกโอ้ไอ้ส้มมันโวยวายโวยวายอยู่นานสองนานกินแล้วก็โวยจะกินอีกให้ของเหลือจากไอ้ฝันก็ยังไม่พอใจจะกินอีก มันชอบกินอาหารเปียกมากแม่อ้อมจะไม่ค่อยให้มันกินค่ะ เอาละยาเห็นยาเห็นเอาละยายาเอาละยา ยายาเอาละยายาเอาละยายาเอาละ ตั้งแต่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 อืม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  อืม อืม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  มันเคี่ยว มันสวยนะคะ <laughs> เข้าบ้าน เข้าบ้านเลย เข้าบ้านเลย เข้าบ้านเลยทองม้วน ทองม้วนเข้าบ้านเลย เตรียมมองจะกระโดดแล้วค่ะ แน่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  ไม่มีใครเอาพัดลมสักคนค่ะ ไม่มีเลย ปิดพัดลม ส้ม พอปื๊ดน้ำหนักเกือบแปดกิโลค่ะ เจ็ดโลเกือบแปดกิโลแม่อ้อมชั่งน้ำหนักแล้วนะคะ จะอุ้มไม่ไหว ดูนอน แม่อ้อมเรียกว่ายอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ดูนอนค่ะ ดูไอ้ส้ม <laughs> เดี๋ยวแม่จะลองชั่งพี่หมอกดูนะคะ ว่าพี่หมอกน้ำหนักเท่าไหร่ พี่หมอกแม่แค่ห้าโลห้านะคะ พี่หมอกแค่ห้าจุดห้าหนีลงไปข้างล่างเลย <laughs> หนีลงไปข้างล่าง กลัวกิโล <laughs> ไปไหนละ ไปไหนละ <laughs> ห้าโลห้า อืม อุ้ย แล้วทำไมเอียมันตั้งห้ากิโลหรือว่ากิโลเรามันหนัก โอ้ ไอเอียขนาดตัวแค่นี้ยังห้ากิโลเลยค่ะ เออ เนี่ย อีอ้วนเนี่ยห้ากิโลนะคะ เนี่ย เอาแล้วพี่ใหม่พี่หมอกแค่ห้าโลห้า พี่หมอกตัวใหญ่กว่าตั้งเยอะ หรือว่าพี่หมอกแค่รูปร่างสูงใหญ่ แต่ว่าเอียมันอ้วนตัน เออ <laughs> เมื่อกี้นี่ไปอ้อมได้ยินเสียงแมวมันกัดกัน ก็วิ่งไปดู แล้วก็เพื่อนบ้านที่แม่เจ้าสาลีก็ไปดูนะคะ ก็คือเป็นไอ้ม้าเต๋อกับไอ้แต่ไอ้ไอ้ชาลีไอ้หนวดอีกตัวหนึ่งมันกัดกัน นะคะ ก็เลยเนี่ย <laughs> ผู้ชายตามหา ผู้ชายก็หาว่า เอ๊ะ ไปไหนนะ ผู้ชายก็ตามหาอยู่ เออ ไม่ต้องเลย อยู่บ้านไปเนี่ยแหละ แต่เอีย เข้าใจไหม อืม เนี่ย จิ๊บกินกินน้อยนะ กินน้อยเพราะนอนทั้งวันไงคะ จิ๊บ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  อืม แม่อ้อมจะชั่งกิโลมันมันไม่ให้ชั่ง มันหนี แมวตะวันไง นอนอย่างมีความสุขกับบรรยากาศ อยู่ข้างบนหมดค่ะ อ่ะตรงนี้สองตัว ตรงนู้นสองตัว ตรงนี้สองตัวเป็นหกเห็นไหมคะ ที่ยังเหลือเยอะแยะ บ้านช่องใหญ่โตเห็นไหมคะ แมวจริงๆแล้วมันไม่ได้ว่าจะนอนตีวงซะจนกว้างหรอก มันก็จะนอนเบียดกันรักกันเนี่ย อย่างเงี้ย อ่ะ เนี่ย อันเนี้ยสองห้องเนี่ย ห้องนอกกับห้องในอ่ะเขาก็นอนอยู่ อันนั้นก็พี่น้องนอนกัน เห็นไหมคะ แล้วห้องนี้ก็ห้องหนึ่ง ห้องนี้ก็ อ่า ห้องนี้ก็พี่หมอกและพี่เมฆนะคะ ห้องนี้ก็ไอ้ลุง นะคะ ห้องนี้ก็ไอ้ลุง แล้วข้างล่างก็ อ่ะ เนี่ย เป็นน้องฟ้ากับพี่ พี่ พี่หมอกลงมานอนเล่นกัน อืม ตีลังกาเล่นกัน ใหญ่ค่ะ บ้านไม่ใช่เล็กๆค่ะ บ้านนี่ นอนสุขสบายนะคะ ไม่ใช่อยู่แบบไอ้นี่ ไม่ได้อยู่แบบว่าเบียดเสียดหรืออะไร แล้วก็ความสะดวกสบายในการวิ่ง ขึ้นวิ่งลง การกินการอยู่นะคะ ไม่ได้อยู่ลำบากเลย สบายมาก นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้แม่ซื้อเองนะ อ่า คือ แม่ทั้งหมด เป็นเงินของแม่ทั้งหมด บอกแล้วหามาเท่าไหร่ก็ไม่เหลือค่ะ นะคะ ทุกอย่างก็คือแม่นะคะ ซื้อหมด เนี่ยไม่มีใคร ไม่มีใครมาให้พัดลมแม่อ้อมหรอกค่ะ แม่อ้อมซื้อเองนะ ทุกตัว ทุกตัวนะคะ ซื้อเองหมด พังไปสองตัวละ สามตัวทีคะ พังไปสามตัว ตัวเล็กสองตัว แล้วก็ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง พังไปสามตัวละ อืม น้ำพักน้ำแรงของตัวเอง กับการเลี้ยงแมวนะคะ มีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็มาช่วยแม่อ้อมด้วยนะคะ ในเรื่องของทุกๆเดือน ในเรื่องของอาหาร ก็ช่วยแม่อ้อมส่วนหนึ่ง ค่ายาพี่ฝนอย่างเงี้ย ส่วนหนึ่งนะคะ แต่ส่วนที่เหลือก็ ยังเยอะเหมือนเดิมค่ะนะคะ กินดีอยู่ดี ยี่สิบ กว่าตัวข้างนอกบ้านด้วย ไม่ใช่แค่ในบ้านนะคะ อย่าลืมว่าแม่อ้อมมีกระต่ายด้วย บางทีบางคนลืมว่าโอ้แม่อ้อมเลี้ยงแมวแค่สิบ สามสิบสี่ตัว กระต่ายด้วยค่ะ มีกระต่ายด้วย มีหมาด้วยนะคะ แมวข้างในแมวข้างนอกนะคะ ไม่ใช่แมวในบ้านอย่างเดียว มีแมวข้างนอกด้วย นอกบ้านในบ้านนะคะ อืม กินดีอยู่ดีเมื่อเช้านี่แจกอาหารเปียกจะเป็นจะตายกันให้ได้ <laughs> มันน่ารักนะแต่มันไม่ค่อยให้จับห่วงตัว <laughs> ไอ้อ้วน <laughs>